สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้วันที่ 3 ตุลาคม 2567 นะคะแม่เพนก็มาทักทายสบายดี FC ทางช่องค่ะ FC มื้อนี้แม่เพนจะมีแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยของช่างคมตาปากน้ำโพเขาฝากมาเนาะค่ะ มาฝากมาต้อน FC ทางช่องเพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ เพื่อจะมักตัวใดชอบตัวใดไปหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ งวดที่แล้วเนาะของช่างคมก็เข้า ของเลขเขาฝากมาก็เข้านะคะ FC ส่วนงวดนี้ได้มาแล้วเนาะ ได้มาตั้งแต่มื้อเลขออกปุ๊บ เพิ่นก็ส่งมาให้ปั๊บนะคะ แต่ว่าแม่เพ็ญบ่ทันได้ลงคลิปให้เนาะ มื้อนี้มีเวลาแล้วจะมาลงคลิปให้ FC ทางช่องนะคะ แต่ว่าก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทาง แม่เพ็ญก็ขอฝาก FC ทางช่องค่ะ นี่ค่ะ ผู้ใดอยากจะช่วยอุดหนุนแม่เพ็ญนะคะ บ่ว่าจะเป็นครีมชุดแก้ฝ้ากระจุดด่างดำเนาะค่ะ 1 ชุด 1,300 บาท มีครีมกลางวัน 1 กระปุก ครีมกลางคืน 1 กระปุก สบู่ 1 ก้อนนะคะ แล้วก็แถมไปอีก 1 ก้อนเป็น 2 ก้อนนะคะ ส่วนครีมกันแดดผสมรองพื้นนะคะ FC หลอดเดียว ใช้หลอดเดียวจบ 300 บาทนะคะ FC ถ้าผู้ใดปลายทางก็จะบวกเพิ่มค่าปลายทางนะคะ เป็น 350 บาทเนาะ ผู้ใดโอนจองก็ 300 บาทถ้วนค่ะ ส่วนแคลเซียม ยาบำรุงสายตาเนาะค่ะ แคลเซียมบรรจุ 1 กระปุกก็ 60 เม็ดนะคะ ผู้ใดที่มีอาการปวดหลัง ปวดเอว ปวดแข้ง ปวดขานะคะ กินได้นะคะ FC นี่ค่ะ ส่วนยาบำรุงสายตาเนาะ นี่ค่ะ ยาบำรุงสายตากะกินได้ค่ะ FC ผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องสายตาฝ้าฟางเนาะค่ะ สารสกัดเย็นจากผลไม้หลายๆ ชนิด แล้วก็น้ำมันตาปลา น้ำมันงาดำเป็นหลักนะคะ FC ใช้ดีแล้วค่อยมาบอกต่อเนาะค่ะ สินค้าทุกตัวที่แม่เพนมานำเสนอให้ FC ทางช่องนะคะ ผ่าน อย. หมดแล้วนะคะ ใช้ดีแล้วค่อยมาบอกต่อนะคะ ฝากด้วยเนาะ ผู้ใดช่วยอุดหนุนครีมแม่เพ็ญ แม่เพ็ญก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะค่ะ ที่หลายๆ คนที่เป็นกำลังใจให้ บ่ว่าจะอุดหนุนครีม แคลเซียม ยาบำรุงสายตา สินค้าที่แม่เพ็ญมานำเสนอให้เนาะ หรือว่าที่ว่า กับน้ำใจที่แบ่งปันมาให้น้องคำแพงซื้อขนม น้องเพ็ญก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ตลอดไปนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนาเด้อเนาะ ผู้ใด ที่คิดดีที่เมตตาเนาะค่ะ เมตตาน้องคำแพง channel หรือว่าแม่เพนเนาะ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ เบอร์โทรค่ะ 0653418836 นะคะ FC เดี๋ยวแม่เพนจะขึ้นหน้าจอให้ก็แล้วกันเนาะ อ่ะ มาเบิ่งตัวเลข แนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 กันต่อนะคะ FC ก็คือของช่างคมแล้วก็ของตาปากน้ำโพสุดใจพา เขาฝากมานะคะ สิเว้าสุดใจพารวยอีกแล้ว ขึ้นฮอดสุดใจบ่เนาะ <laughs> บ่เห็นหน้าหลายมื้อแล้ว เอาค่ะ FC บ้านอยู่ใกล้ๆ กันค่ะ แต่ว่าบ่ค่อยได้เห็นกันเนาะ มาเบิ่งค่ะ งวดที่แล้ววันที่ 1 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมาเนาะ ของช่างคม ให้วิ่งรูดที่ 8 กับ 9 นะคะ วิ่งรูดมาตัวรองนะคะ มาที่ 9 เนาะ เลขติดก็มา 5 นะคะ FC จับคู่เข้าชุดที่เพิ่นบ่เน้นให้เนาะ ก็คือ 95 ล่างนะคะ เลขออกล่าง 59 เนาะ ออกตัวกลับนะคะ ของช่างคมค่ะ เนาะ 59 ค่ะ ของช่างคมก็เข้าติดต่อกันมาจักงวดแล้วค่ะ FC สามสี่งวดแล้วเนาะ ซาแม่เพ็ญเห็นมาค่ะ ลงคลิปสามงวดติด เข้าทั้งสามงวด งวดนี้จะมาเป็นงวดที่สี่นะคะ FC มั่นใจอีกแล้วค่ะ ช่างคมว่าเนาะ ส่วนของตาปากน้ำโพให้มาวิ่งรูด 2 กับ 5 นะคะ 5 มาค่ะ 5 มาล่างมาบนเลยเนาะ 5 มาทั้งบนและล่างเลย แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะค่ะ ฉุยไปแต้มหนึ่ง เพิ่นให้ 58 เลขออก 59 นะคะ เนาะ เสียดายค่ะ ส่วนเขาฝากมานี่ค่ะ ให้วิ่งรูด 9 กับ 0 ก็จับคู่ให้เข้าที่ 95 นะคะ เลขออก 59 เหมือนกันเนาะ ออกตัวกลับเด้อจ้ะเนาะ ของเขาฝากมาก็เข้านะคะ FC เนาะ วิ่งรูดมาเต็มๆ 9 ล่างนะคะ เลขเพิ่นหน่อยคู่เนาะค่ะ หน่อยชุด สามสำนักนี่หน่อยชุดเนาะค่ะ FC เพราะว่า <coughs> เพิ่นให้มาแบบใดแบบนั้น เพิ่นบ่เคยเปลี่ยนแปลงตัวเลขนะคะ เลขออกปุ๊บ เพิ่นจะส่งให้ปั๊บโลดเนาะ บ่เคยเปลี่ยนแปลงตัวเลขพร้อม มีแค่จะเน้นเพิ่มเติมให้เท่านั้นนะคะ เนาะ ของสามสำนักนี่ อ่ะ ได้ผลงานรัฐบาลไทยแล้ว มาเบิ่งเอาตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นะคะ เจ้าแรกก็คือของตาปากน้ำโพนั่นเองเนาะ งวดนี้ตาให้วิ่งรูดที่ 8 กับ 1 นะคะ จับคู่ชุด 3 ตัวเนาะ 816 แล้วก็ 183 เนาะ มีสองคู่ค่ะ ส่วนชุดสองตัวบนล่างกลับด้วยนะคะ มี 83 86 13 16 นะคะ ของตาปากน้ำโพค่ะ งวดวันที่ 16 ค่ะ ได้มาแล้วเนาะ เอฟซีทางช่องกะเบิ่งพิจารณาเอา มักตัวใดชอบตัวใดก็หาหยิบซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะเนาะ นี่ค่ะ งวดที่แล้วของตาก็ให้ 2 กับ 5 วิ่งรูดเข้าบนล่างนะคะ วิ่งรูดเพิ่นบ่ค่อยพลาดนะคะ เอฟซี แต่จับคู่ก็มีเข้าแน่ มีหลุดแน่เป็นธรรมดาเนาะ ค่ะ ส่วนงวดนี้ให้วิ่งรูด 8 กับ 1 ชุด 3 ตัวบน 816 และ 183 ชุด 2 ตัวบนล่าง 83 86 13 และ 16 ค่ะ ได้ละค่ะ รัฐบาลไทยตาปากน้ำโพ มาต่อที่เขาฝากมาค่ะ งวดนี้ให้มาวิ่งรูดบนล่างที่ 4 กับ 5 นะคะ ชุด 3 ตัวบน 453 และ 542 ชุด 2 ตัวบนล่างกลับด้วย 42 43 52 53 นะคะ รัฐบาลไทยของเขาฝากมาค่ะ ส่วนงวดที่แล้วให้มาวิ่งรูด 9 กับ 0 9 มาเนาะ จับคู่ให้เข้าที่ 95 <clears throat> เลขออกตัวกลับ 59 ล่างนะคะ เข้าค่ะเนาะของเพิ่น ส่วนงวดนี้ 4 กับ 5 ค่ะ วิ่งรูดบนล่าง จับคู่ชุด 3 ตัวบน 453 542 ชุด 2 ตัวบนล่าง 42 43 52 แล้วก็ 53 นะคะ เอฟซีทั้งช่องแคปหน้าจอเอานำกันค่ะ แนวทางเนาะ ของตาปากน้ำโพและเขาฝากมานะคะ แคปหน้าจอแล้ว เดี๋ยวแม่เพชรจะพาไปต่อเนาะ สุดท้ายท้ายสุดปิดคลิปด้วยของช่างคมค่ะ ช่างคมให้มารัฐบาลไทยงวดนี้เนาะ วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 0 รอง 1 นะคะ เด่นที่ 0 รอง 1 ส่วนเลขติดมี 5 6 7 นะคะ จับคู่ให้ 05 06 15 16 17 แล้วก็ 07 นะคะ เน้นชุด 2 ตัวก็คือ 05 และ 06 ค่ะ ส่วนชุด 3 ตัวบนมี 417 แล้วก็ 307 เด้อจ้ะเนาะ ของพ่อช่างคมนะคะ งวดที่แล้วพ่อให้เด่น 8 รอง 9 นะคะ ตัวรองมาก็คือ 9 นั่นเองเนาะ วิ่งรูดมาตัวรองค่ะ จับคู่ก็เข้าชุดรองก็คือ 95 นั่นเองเนาะ เลขออก 59 ล่างเนาะ ก็ถือว่าเข้านะคะ FC เพราะว่าเพิ่นให้บนล่างกลับด้วยเนาะ ทุกๆงวดเลยแบบนี้ เพิ่นบ่มีเปลี่ยนแปลงว่าจะเพิ่มเติม เพิ่นให้ส่ำใดให้ส่ำนั้นเนาะ ช่างคมตาปากน้ำโพเขาฝากมาจะเป็นแบบเดียวกันเลยเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอเอาของช่างคมนะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2567 วิ่งรูดเด่น 0 รอง 1 เลขติดมี 5 6 7 จับคู่ให้ 05 06 15 16 17 07 เน้นให้ที่ 05 และ 06 นะคะ ชุด 3 ตัวบน 417 แล้วก็ 307 ค่ะ FC อ่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ อ่ะ สุดท้ายแล้ว ผู้ใดมักตัวใด ชอบตัวใดไปหาหยิบซื้อลอตเตอรี่ของรัฐบาลไว้เด้อเนาะค่ะ ผู้ละใบสองใบ มักคู่ใดเลือกเอาจัดไปค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญกาได้ตัวเลขมาฝาก FC ทางช่องแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยเงินทองนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน ขอกราบขอบพระคุณช่างคม เขาฝากมาและตาปากน้ำโพ แล้วก็ FC ทางช่องทุกๆท่านนะคะ ที่มาเข้ามาเป็นส่วนร่วมให้ช่องน้องคำแพง Channel มียอดไลค์ ยอดวิว ยอดแชร์นะคะ ขอขอบพระคุณหลายๆค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ